นี่ส้นตีนจัด อือหือ อืม อืม อีดอก เรียบร้อยมึง เราซ้ำให้มุนให้ตายตายไปเลยตรึนตรึนตรึนมาไหน มีใครอยู่แถวนี้ไหมน้องบราว อืมน้องบราวเป็นหนึ่งดอกน้องบราว ไป ตรงไหน อือ อืมอีดอกเรียบร้อยมึง โอเคครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้ในเกมไอเดนกับเรามาเล่นเป็นโจ๊กเกอร์ผมนะชิบหายแล้วกู skin ใหม่นี่เฮี้ยนเลย ไอยาชีชาเฮยบอกให้ โอ้โห skin ใหม่ ทำกูแห้วเลยจังหวะนี้ อุ้ยเจอแล้วหนึ่งคนใครเหรอโอ้เจอหมอแม่หมอแม่หมอ แม่หมออันนั้นแน่อันนั้นแน่ แม่หมอทันไหมล่ะแม่หมอ อืม แม่หมอแม่หมอ อะไรจ้าแม่หมอโอ้ยสัตว์สัตว์ติดติด ติดเชี่ยอะไรเมื่อกี้ ข้ามไปก่อนก้าวข้ามคนจะปวดและรวดร้าวโอ้โห ชิดหายละอันนั้นเราหมดทุกคน ไหนล่ะ แม่หมอ อืมอีดอก อืม มา อืมอีดอกมานี่ <coughs> เฮ้ยเกือบแล้วกู โอ้โห สวยงามฮะห้อง วี ไอ พี เสร็จกูจ้ะบอกให้ โอ้ไม่ค่อยดิ้นด้วยเด็กดีซะด้วยมึง นี่ตรงนี้พอเลย อ๋อติดไปแล้วหนึ่งเครื่องสวยงามนะ ห้องวีนี่จัดการ โอเคไม่สวยละ <laughs> ไม่สวยแล้วไม่สวยแล้ว ให้กับบุรุษไปรษณีย์ให้กับนักหุ่นเชิด นักเชิดหุ่น ใครกันหนอ นี่ส้นตีนจัด อือหือ อืม อืมอีดอกเรียบร้อยมึง เราซ้ำให้มุนให้ตายตายไปเลยนะ อย่าไปหาอะไรนะไอหุ่นเชิดเนี่ย ไปหาเพิ่มความเร็ว เก็บไป เป็นไรลูก skill ผมเต็มแล้วอ่ะเรียบร้อยล้มสอง หุ่นเชิดผมปล่อยเลยนะหุ่นเชิดเพราะผมไม่ได้ใช้ อะไรน้อง ให้พี่รักษาไว้ก่อนกันแล้วกัน ปังไปหนึ่งดอก กล้าไหมล่ะลูก ชิบหายแล้วกู อืม อืมอีดอก ชิบหายแล้วกู หนักแล้วหนักแล้วตอนนี้ อุ้ย สัตว์เอ้ย อืม อ้าวอีนี่ สวัสดีจ้าเรียบร้อยซ้ำไป อ้ามีคนอยู่แถวนี้เหรอ ยอมได้มึงมึงปั่นอยู่แถวนี้เหรอเนี่ย เกรงใจหนูหน่อยฮะ โอ้โหจะติดแล้ว อยู่ไหน เจอแล้ว เจอแล้วบุคลากร อือหืออีดอก อ้าวแล้วไงทีเนี้ย แล้วไงล่ะชีวิต <coughs> โอ้ยสัตว์ อ้าวแล้วไงต่อชีวิต อ๋อน้องนอน อือหืออีดอกเอ้ย อ้ายชิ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  พังแล้วพังแล้ว ไม่นะ อืม หืมอีดอก อ้ายชิชิชิ ไอ้ห่านเอ้ย อ๋อ โอ้ยสัส โอ้โหทำกูหัวร้อนเลย อ่าฮะแล้วไงต่อมึงก็เสมออะเกมนี้ โอ้ยสัสเอ้ย อือหือ แล้วเราก็ เฮ้ย อืม อือหือ อ้าวแล้วไงต่อนะมึง อืมอีดอกมานี่ แล้วไงแล้วไงแล้วไงน้อง หัวไหม้แล้วตอนนี้คือพลาดไปโดนตีนั้นน่ะ โดนไอ้หอกไอ้หอกหักนั่นน่ะไอ้เชี่ยเนี่ย มันอยู่แถวนี้เหรอเจอแล้วหนึ่ง เจอแล้วหนึ่ง อืมเรียบร้อยมึง อืม โอ้ยังยังนึกว่าจะรอ โอเค เกมนี้แพ้ไอ้บุรุษไปรษณีย์อย่างเดียวด้วยนะ คือเราพลาดนะไอ้เหี้ย เอ้ย โอเคมา เราต้องหาที่วางใหม่ๆแล้ว เรียบร้อยฮะเก็บซองฮะง่ายๆเสมอไป โอ้ ใช้ได้ใช้ได้โอ้แต่ไปรษณีย์ คือมันจุกไม่จริงหรอเอาจริงคือผมพลาดเยอะอะผมผมผมกดพลาดเยอะเฉยๆ เอาจริงคือถ้าใครเล่นไปฮันเป็นๆนะเมื่อกี้อะตีโดนตั้งแต่ครั้งแรกแหละใช่ คือผมผมหันหัวจรวดพลาดเฉยๆโอเคมาเกมที่สองทุน เกมนี้เราแบนตัวแพ้ทางแล้วคือไออีแม่มดเออ แม่มดนี่แหละแม่งตัวแพ้ทางชิบหาย กูอย่างน่ารำคาญตัวแม่ง จะถึงแล้วใช่ไหมแม่งสตัน โอ้กูน่าจะรีบแบน อ่าโอ้ อุปกรณ์เพียบบอกให้ตรงนี้ เพียบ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  น้องบราวน้องบราว โอ้น้องบราวสวยงามลูก ตื่นตื่นตื่นมาไหน มีใครอยู่แถวนี้ไหมน้องบราว อืมน้องบราวเป็นดอกน้องบราว เรียบร้อยอีดอก ที่นี่ก็ได้มึงไม่เร็วไม่เร็ว เจ้าก็ไม่เร็วเหมือนกันนะ อืม สายยัดฮะสายยัด อืมอืม อืมนอน อืม ก้าวข้ามความเจ็บปวดไป อ้าวอ้าวอ้าววะนึกว่าจะใส่อันนั้นเดิมบลิงกายมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหนี่ก็พังเสียเหลือเกินอ้าวอ้าว อืมอีดอก จั่วไปอุ้ยสัตว์จั่วผิดจั่วพัดจั่วพัด โอ้โหไม้ตรงนี้ก็เยอะชิบหาย ไม้หรือเหี้ยอะไรวะเนี่ย ด่านเหี้ยอะไรวะ อ้าวจริงด้วยมึงมาเนี่ย ไป ไม่เป็นไร อือหือ อืมอีดอกเรียบร้อยมึง เสร็จโจร โอ้ยเรียบร้อย นี่นี่นี่ กูเฝ้ายับแน่บอกให้เกมนี้ มาใครช่วยลดไป ไม่มีไทยก็อย่าช่วยนะผมบอกให้ คือผมซ้ำจริงๆอ่ะ อืม อืมอย่าช่วยถ้ามีไทยอ่ะไอ้หนูจะให้ตายง่ายขึ้น you know อย่าช่วยถ้าไม่มีไทย ม อืม บ้า อยู่ไหนละ อืม พี่รอได้ชิวนะ อืมพี่รอได้ชิวๆนะทีนี้ก็ ไม่ดีกว่านักบวชอย่า ไม่ใช่นักบวชดิไอหมอหมอหมอ ผมไม่เล่นนะหมอ <laughs> ขี้เกียจน่ารำคาญไอหมอ ไม่เอ้ย นี่เป็นไงพอเราซ้ำเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แหละ ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเหลือหนึ่งคนเหลือสามเครื่อง ไปน้องชิวๆมึง ไม่มีแฮะ ตรงนี้ไม่มี อ่าตรงนี้มีไหมเฮ้ยหลุมเฮ้ยมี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  ใครว่าเอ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 าอะไรกันนี่อ่ะ โอ้ยนึกว่าจะใส่ วัดโท นึกว่าจะมีการใส่ทุกคนเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อยู่ตรงนี้นี่เอง เอาเร่งปั่นไฟหนึ่งดอกฮะ อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ สวัสดีครับหมอหมอแล้วก็จิตรกรมีไหมเนี่ย โอ้โหหนูหนูอืม อืมอีดอก เรียบร้อย อืมเสิร์ฟไปหนึ่งดอก ไปรักษากันเองไป ส่วนหมอแล้วก็มาตรงนี้ฮะชิวๆอ้าวยังมียังจะมี ยังจะมีคนห้าวแถวนี้เหรอ ไม่กลับเหรอ ยังยังไม่กลับ ยังยังโหยังมีความพยายามรักเพื่อน รักเพื่อนรักชาติลูก อืม อืม กูเชื่อเลยไฟวิวเนี่ยฮะ เชื่อเขาเลยไฟวงไฟวิวเนี่ย มึงว่ามันจะ <laughs> มึงทันเหรอเพื่อน ทันเหรอเพื่อนอุ้ยทันเฉย ทันเฉย อุ้ย โอ้โห ดูก่อนกันแล้วกัน อืมอันนี้ไม่สนุก ไปละ ไปสวดตรงนี้ดีกว่า เอ๊ะอีหมอเอ๊ะอีหมออีหมออ้อม หมออ้อมหรือไม่ใช่ มาเจอแล้วหมอ อือหือ อืม เอาไงล่ะหมอ อ้าวจ๊ะ ตีฟรีไปหนึ่งดอกฮะ เดี๋ยวบังไฟกูให้ได้ละอีนี่ ไปโน่นละโอฉีให้ขาดเหมือนกระดาษ เอ สี่ เจ็ดเค อ๋อไม่ใช่ กูต้องมึงรักษาไปขนาดนี้ อะไร อุ้ย อืม อีดอก อุ้ยนักข่าวก็อยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ยอยู่ตรงไหนกัน อ๋อ บ้านเล็ก <laughs> มึงว่างกันเนาะพวกนี้ ว่างเนาะ นายคงมาฮิวกัน อยู่บ้านเล็กอ่ะผมเห็นอยู่ อย่าว่าไม่รู้ อ๋อน้องหนอน อะไรลูก ลูกต้องการอะไร ลูกต้องการอะไรหึ ลูกต้องการอะไร เป็นไง พอเราซ้ำมันก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะสภาพ <laughs> คือพอซ้ำไอ้อะไรนะ ไอ้ตัวนั้นน่ะ ไม่ใช่นักข่าวนะ ไอ้อีดอกนั่นน่ะ อืม นักปวดมั้ง คือถ้าเราซ้ำอ่ะ มัน มันจะดีอย่างนี้แหละ อืม อยู่แถวนี้นะพาพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มกงเต็กเราลงหลุมหรือเปล่า เออ รอหมอลูกเองหรือไม่ก็รอตะกาตะกามานะเรียบร้อย ตะกาตะกาเรียบร้อย นักข่าวน่าจะอันนั้นแหละ ผมไปรอไล่อันนั้นดีกว่า อ่า นักข่าวด้วยเอง อ๋อ ตรงนู้นเจอแล้วไปไล่ตรงอื่นดีกว่า เพราะว่านักข่าวเขานั่งแล้วเขามีเฟส ซึ่งมันไม่ได้เลยอะ ถ้ามีฟงมีเฟสแล้ว ไปไหนละ มาเจอละ เราพังไม้ไปหนึ่งดอก ปังไปหนึ่งดอก ปังไปหนึ่งดอก จิตรกรน่าจะยังไม่ได้นั่งดูจากทรง อือหือ จริงด้วย เนี่ยฉลาดทุกคน แล้วมันก็มาอยู่แถวนี้เชื่อผม อ้าวเจอ ตรงไหน เดี๋ยวอ๋ออ๋อเจอแล้ว อืม โอ้อยู่ตรงนี้รอช่วย อ่า แล้วผมก็รออย่างงี้ไง รอเวลาตะกาตะกามไง อะไรน้องยอมเลย โอ้ยอมอ๋อกูไม่เห็นเมื่อกี้สักที โอเคดีมาก บายละเป็นไงคือถ้าเราซ้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> เห็นไหมทุกคนที่ผมซ้ำไอ้ ฮันเทนน่ะ แต่ผมไม่ไม่ค่อยซ้ำคือผมก็เป็นซือเหมือนกันอะผมเคยเล่นซือแล้วสภาพมันก็ไม่ต่างที่อะไรกันเลย เนี่ยไปละโชคดี เห็นไหมถ้าซ้ำมันก็ประมาณนี้แหละอย่าให้พี่ซ้ำบอกให้ แต่มันก็แล้วแต่ตี้อะเออตัวนี้อาจจะไม่ใช่ตี้สี่ก็ได้อาจจะแบบ ก็คุกข้างกันอะเออน่าจะไม่ใช่ตี้สี่อย่างเงี้ย เนี่ยเล่นย้ำฮันเทสปุ๊บเอ้ยใช่ควินเทสไป จบเลยไปไหนไม่เป็นเลย คนหนึ่งหนึ่งเครื่องไปแบบหนึ่งหนึ่งคนอะไปแล้วก็มีสามเครื่องเนี่ยเนี่ยแหละ ฆาตกรที่ต้องการเก็บสีก็ประมาณนี้แหละ